สวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาแนลอุ๋งเกมมิ่งรอบินว,วันนี้จะเป็นขั้นตอนในการเก็บเลเวลต่างๆนะครับตั้งแต่เลเวล1ถึง20ซึ่งในเลเวลเนี้ยผมจะหมายถึงแล้งผจญภัยนะครับเลเวลนักผจญภัยนะซึ่งจะเป็นสเต็ปที่ผมมองว่า เร็วที่สุดละตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเองแล้วก็หาข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยวจะเริ่มสเต็ปแรกสำหรับคนที่จะรีไอดีหาตัวละครที่ต้องการก่อนนะครับเริ่มมาเราที่งทำคเวสหลักนะมาจนถึงเมืองคุยกับตัวละครต่างๆจนเลเวล5เราจะสามารถกดกาชาได้นะครับให้เรามาที่อยู่นครจนภยัยแล้วก็มาเลือกรับรางวัลแรงพรจนภัยก่อนซึ่งที่เลเวล5เนี่ยเราจะได้ในส่วนของอันนี้ไว้กดกาชา1อัน แล้วเมื่อเรารับของรางวัลจากในจดหมายนะครับแล้วกดกาชาไปแล้วประมาณ12ครั้งเนี่ยให้เรามาที่ร้านค้ามาที่ร้านค้าไพมอนนะครับแลกเปลี่ยนสตาร์ดัสเราเอาเศษเกลือเนี่ยมาแลกไอเทมตรงนี้ได้เพื่อกดกาชาได้เพิ่มนะครับจะได้ประมาณ2-3อันนะในช่วงแรกก็จากที่กดได้11ครั้งเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น14ครั้งนะครับตรงนี้ก็จะทำให้รีไอดีได้เร็วขึ้นนะ คราวนี้พอได้ตัวละครนี้ต้องการละให้เราไปทำเควสต่อนะครับซึ่งมันจะมีให้ไปลงวิหาร3อันพอเราลงครบจนเราได้ตัวของลิซ่านะครับกับคายะมาแล้วเนี่ยตอนนั้นจะประมาณเลเวล7ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้เพชรกดได้อีก10ครั้งนะครับถ้าใครจะรีหาเวนตี้เนี่ยอาจจะรอตรงนี้ก่อนก็ได้นะแล้วก็กดในตัวแบนเนอร์หรือตู้ของเวนตี้นะครับแล้วคราวนี้มันจะเป็นฉากที่ พายุในเมืองจะหายไปให้เรากลับมาคุยกับตัวนี้อีกแคทเธอรีนนะครับของกิลด์นักปราชญภัยเราจะได้เป็นคู่มือมาคู่มือนักปราชญภัยเราจะทาเควสสํารวจได้อันนี้คือให้รีส่งเควสสํารวจให้หมดเลยมันไม่ได้ยากมากเราก็จะขึ้นเลเวล8พอขึ้นเลเวล8เราจะทําเควสปราปามได้เวปราปามเนี่ยในช่วงแรกผมแนะนําว่าให้ทําที่เป็นดอกไม้นี้ให้หมดเลยอธิบายก่อน อาจจะมีในส่วนของเลซินหรือคือค่าพลังงานข้างบนมันจะฟื้นเรื่อยๆนะครับแนาทีฟื้นหนึ่งหน่วยซึ่งการสู้กับดอกไม้เนี่ยเราจะใช้20ค่าพลังงานแล้วเราจะได้1 0 e ึ่งอย่ซึ่งยังไงเราต้องฝาดไปพวกนี้เยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีเควส์สำรวจที่ต้องให้เราทําสู้กับดอกไม้พวกนี้ด้วยนะครับเควสร,รายสัปดาห์ก็มีสู้กับดอกไม้เพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยมีค่าพลังงานเท่าไหร่สู้ให้หมดไปเลยนะครับตัวไหนก็ได้จะเงินหรือยีีตัวละครก็ได้เพื่อเอาเลเวลให้ไว แล้วถ้าเกิดว่าค่าพลังงานเราหมดเราเติมเพชรได้ก็จริงแต่ผมไม่แนะนําให้เรามาดูในกระเป๋าแทนนะครับมันจะมีไอเทมตัวนี้แฟกชัยเรซินมันจะฟื้นพลังงานได้60หน่วยนะก็หมดแล้วก็เติมได้เลยนะครับแล้วก็ไปฟาร์มต่อยาวๆได้เลยตอนนี้สเต็ปต่อมาพอเราทำเคเวสสำรวจอะไรหมดแล้วนะครับใช้พลังหมดแล้วก็จะเป็นช่วงของสำรวจโลกล้วนๆเลยก็คือทำเคเวสหลัก ที่มีเควสลองเควสเสริมอะไรทําให้หมดเลยนะแล้วพอทําหมดแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็จะมาสารวจก็คือทุกครั้งที่เราเปิดหีบนะครับเราก็จะได้พวก efp ต่างๆทําการท้าทายก็ได้ efp เจอวิญ,ญญาณที่เวลาเราเดินตามไปแล้วได้หีบก็ได้ e x p นะครับคือทําทุกอย่างได้ e x p แทบหมดรวมถึงการหาวิญ,ญญาณลมกับวิญญ,ญาณดินเพื่อสะสมแล้วก็เอาไปสักการะนะครับพอสักการะแล้วก็ได้ e x p เหมือนกัน แล้วก็ในเว็บนี้นะครับมันจะมีบอกตำแหน่งของพวกของต่างๆไม่ว่าจะเป็นแร่หรือสิ่งมีชีวิตหรือเป็นพืชอะไรต่างๆนะครับมีบอกหมดนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับแต่ในสเต็ปนี้พูด,ดง่ายๆก็คือทําทุกอย่างเท่าที่ทําได้ก่อนนะครับกลับมาต่อในเกมก็หลังจากที่เราสํารวจจนเลเวล12นะครับเราก็จะปลดล็อกในส่วนของคําขอซึ่งก็คือเคเวสประจําวันนั่นเอง ซึ่งในวันหนึ่งเนี่ยมันจะให้เรามาทําี่เควสนะแล้วก็กดไปทาเควสไม่ยากพอเราทําครบทั้งสเควสแล้วเราจะรับรางวัลเพิ่มเติมได้ซึ่งได้ e x p เยอะนะครับ500รอเควสพวกนี้ก็ได้ครั้งละ2 0 0นะรวมๆแล้วได้พัน0ได้เพชรด้วยนะครับดีมากซึ่งการรับรางวัลเพิ่มเติมเนี่ยเราต้องมารับที่ตัวละครตัวนี้นะครับกิลนักประจนภัยนะอันนี้สําคัญมากต้องทําทุกวันเลยตอนนี้เราก็มาสํารวจกันต่อซึ่งผมจะพูดถึงในการจัดทีมนะครับ ทีมนี้ผมแนะนำนะอย่างแรกเลยเนี่ยเรามาดูเรื่องการสั่งพ้องของาธาตุก่อนที่ผมแนะนำมากเลยควรจะมีธาตุไฟ2ตัวในทีมอันนี้คือจะเป็นทีมสำหรับฟาร์มทั่วไปนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นทีมที่เก่งที่สุดนะคือมันอยู่กับศัตรูที่เราเจอด้วยแต่ถ้าเรามองว่าศัตรูโดยทั่วไปเนี่ยผมแนะนำว่ามีไฟ2ตัวในทีมเพราะว่ามันจะเพิ่มมันโจมตีทั้งทีมให้2 5านะครับทำให้เราฟาร์มไวขึ้นแล้วก็อีกธาตุหนึ่งก็คือธาตุสายฟ้าเพราะว่าถ้าเรามี2ตัวเนี่ยเราก็กบ ถ้าไม่ตายได้ไวแต่จริงๆเราสายฟ้านี้ไม่ได้ซีเรียสมากแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบใช้คอมโบไฟกับสายฟ้าทำโอเวอร์โหลดเพราะว่าโอเวอร์โหลดเนี่ยมันแรงแล้วก็เป็นดาเมจหมู่ทำให้เราฟาร์มเคลียร์ศัตรูได้ไวขึ้นนะครับแต่น,นี้ก็แน่นอนว่าไม่ได้ซีเรียสเป็นแค่ที่ปีเฉยนะแล้วก็ธาตุอื่นๆเองเขาก็เก่งนะครับแค่ว่ามันเป็นความสามารถที่ไม่ได้เกี่ยวกับทำให้ฟาร์มเร็วเท่าไหร่แค่นั้นต่อมาเป็นเรื่องของอาร์ติแฟกต์นะครับ อัติแฟกต์เนี่ยผมแนะนําว่าให้ใช้เฉพาะ3ดาวเป็นต้นไปโดยวย3ดาวเนี่ยผมแนะนําว่าให้อัพถึงสักประมาณเลเวลสนะสำหรับอันที่เราใช้เป็นหลักนะครับซึ่งที่ควรอัพเนี่ยหลักๆเลยก็คือพวกขนนกเพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตีนะส่วนอันอื่นเนี่ยถ้าเราเจออันไหนที่มันเซ็ตออกอย่างพวกเซ็ตเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มปะตายชี้นะครับแล้วก็ให้ค่าพลังดีเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยก็อัพเพิ่มก็ได้โดยที่ผมแนะนําให้อัพถึงเลเวลสี่เนี่ยก็เพราะว่า ถ้าเกิดเราอัพถึงเลเวล4นะครับตัวอ์ติแฟกต์เนี่ยมันจะได้ความสามารถเพิ่มผมเอาให้ดูแต่ผมย้ำอีกทีนึงว่าสำหรับ3ดาวเนี่ยอัพสักประมาณ Level เลเวล4ก็พอเพราะว่าพอเราเล่นไป็สักพักเนี่ยเราจะเริ่มได้4ดาวเยอะซึ่ง4ดาวเนี่ยสามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะรู้สึกว่าเวลตันจะเวลที่16นะครับ เห็นนี่นะครับเห็นไหมพอเราจะอัพขึ้นเวลสี่มันจะเพิ่มค่าสถานะโบนัสใหม่หนึ่งอย่างเพราะฉะนั้นอันไหนที่ค่าพลังดีเป็นเซตดีเนี่ยใช้เป็นบ่อยแน่นอนก็อย่าลืมอัพให้ถึงเลเวลสี่นะครับมันช่วยให้ฟาร์มได้ไวเยอะขึ้นมากนะอ์ติแฟกต์เนี่ยตอนนี้มาพูดถึงเรื่องอาวุธอาวุธนะครับสาหรับคนที่ไม่ได้เติมเยอะจริงๆเนี่ยจะหาสีดาวได้ค่อนข้างยากมากเพราะว่าอาวุธสีดาวมันจะได้จากกาชาเกือบทั้งหมด กับอีกวิธีหนึ่งคือครับเดี๋ยวผมไว้ค่อยลงรายละเอียดแต่ว่าช่วงต้นเกมจะหาสีดาวยากมากผมแนะนําว่าให้ใช้3ดาวเพราะว่า3ดาวเนี่ยเราหาของซ้ําง่ายแล้วเมื่อเราได้ของซ้ําเราสามารถขัดเกลาได้นะครับขัดเกลาคืออะไรก็คือความสามารถของอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยเราสามารถอัพมันได้นะครับอ้ผิดต้องเสริมพลังแล้วก็ขัดเกลามันจะเพิ่มความสามารถได้เห็นไหมจากอันนี้เพิ่ม18เป็น21 แต่ว่าขัดเกลาเนี่ยมันต้องใช้ของซามนะครับซึ่ง3ดาวมันหาของําง่ายไงผมมองว่าวุธสาดาวที่ขัดเกลาระดับสูงๆเนี่ยมันจะดีกว่า4ดาวที่ไม่ได้ขัดเกลานะครับอยากอันนี้ผมขัดเกลาจนเต็มเวลายิงใกล้ๆเพิ่มความเสียหาย60%เนะเกินขึ้นนะครับคือฟาร์มได้เร็วมากก็แนะนําให้ใช้วุธสาดาวเป็นหลักก่อนตอนนี้พอเราฟาร์มจนเลเวล15นะครับเราก็สามารถอัปเกรดตัวละครได้ ซึ่งการอับเกตเนี่ยก็คือเราเพิ่มเลเวลให้เต,เต็มถึง20ก่อนแล้วก็มากดตรงนี้มันก็จะบอ,อกว่าต้องใช้อเทมอะไรบ้างนะครับพวกไอเทมอย่างผลไม้เนี่ยก็ใช้เว็บที่ผมแนะนําเมื่อกี้ในการฟาร์มหาจุดฟาร์มได้แล้วก็บางอย่างเนี่ยจะต้องสู้กับจากศัตรูอันนี้จะหาไม่ยากเท่าไหร่คราวนี้มันจะมีที่ใช้เพชรน,นะครับเพชรหายังไงนะครับผมหลักๆเลยก็คือจะเป็นในส่วนของการปาาราปาม ก็จะเป็นในส่วนของบอสท่าต่างๆนะซึ่งมันจะต้องใช้ค่าพลังงาน40นะครับจะดรอปพวกเพชรพวกนี้แล้วก็อติแฟกด้วยซึ่งถ้าใครสู้ไหวก็สู้กับบอสก็ได้นะครับอ๋อ,อแล้วก็ถ้าใครเปิดเมือง2เนี่ยเราสามารถมากดตรงนี้เพื่อเปลี่ยนไปหน้าบอสของเดืนอน2ได้นะแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าสู้บอสไม่ไหวนะครับผมก็มีจุดหนึ่งที่แนะนํามากนั่นก็คือร้านที่เป็นรูปเพชรอย่างนี้ร้านขายของที่ระลึกนะครับ เราสามารถกดซื้อได้ตรงนี้จะมีเพจขายซึ่งของที่เราใช้ซื้อเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายธาตุที่เราได้จากการเปิดขีฟาร์มเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสถ้าใครสู้บอสไม่ไหวหรือยังไม่ปลดล็อกบอสธาตที่ต้องการมันยากอะไรเงี้ยซื้อจากตรงนี้ได้เราจะอัพตัวละครอัปเกรดช่วงแรกได้สบายเลยแล้วนอกจากนั้นนะครับมันยังมีไอเทมพวกนี้ซึ่งไอเทมพวกนี้จะเอาไว้อัปเกรดอาวุธนะครับ ในส่วนของอัปเกรดอาวุธเนี่ยมันจะต้องลงดันเจียนหลายวันที่แบบสลับไปเรื่อยๆในกรณีที่ดันเจียนในวันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ดันเจียนที่ตอบของที่เราต้องการอาวุธที่เราต้องการนะครับเราก็มาซื้อที่ร้านเมื่อกี้แทนได้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยเหมือนเวลาเราจะอัปเกรดอาวุธนะครับมันต้องใช้ไอเทมพวกนี้แล้วก็ไอเทมจากการสู้มินิบอสต,ตอบจากสตูต่างๆ มินิบอสเนี่ยเราก็มาดูในส่วนของปราบาร์มได้นะครับหรือจะดูจากเว็บเมื่อกี้ก็ได้นะที่พวกของดอกต่างๆก็คือพอเลเวลสิเนี่ยให้รีบอัปเกรดตัวละครกับอาวุธนะครับเพราะว่ามันจะทําให้ตัวละครเราเก่งขึ้นมากๆจะได้ฟาร์มได้ไวขึ้นครับแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากเลเวลสิเราอัปเกรดตัวละครฟาร์มต่อเรื่อยๆจนเลเวล20นะครับเราก็จะได้ตัวของบาบาร่าฟรี แต่ว่าตรงนี้จะเป็นกิจกรรมนะครับซึ่งเราต้องเล่นให้ถึงเลเวล20ก่อนอัปเดตเวอร์ชัน1่น1.1ซึ่งยังไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเล่นก็รีบนะครับรีบไปถึงเลเวล20เราจะได้บาบาร่ามาฟรีเลยจากในกล่องจดหมายและเราจะได้อีกตัวหนึ่งซึ่งคือตัวของเซลลิงแต่เซลลิงจะมีเงื่อนไขนะครับก็คือเราต้องไปที่สไปรอลอิดไปรอบิดไปยังไงเห็นกลมๆนั่นใช่ไหมในแผนที่นะครับ ตรงนี้นะอันนี้คือเมืองหลักแล้วก็ขวาล่างถาแถวๆผ่าตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของมันซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นเป็นลมพัดขึ้นอยู่เราต้องหาตัววิญญาณสามตัวนะครับมาใส่ในแท่นสามอันนี้มันจะมีอันนึงอยู่บนยอดตรงเนี้ยผมจาได้แล้วอีกสองอันก็อยู่ถแถวๆนี้นะครับไม่ไกลมากแล้วก็อีกเทคนิคนึงนะเดี๋ยวตบมอนก่อนนะครับเซียวหลิงเป็นตัวฟรีนะครับก็คือ สิ่งมากนะครับตัวฟรีก็คือเดี๋ยวที่กำลังจะบอกว่าทายังไงถึงได้โอเคสําหรับใครที่หาวิญ,ญญาณไม่เจอนะครับเราสามารถกดโหมดอ๋อผิด <laughs> กดโหมดสแกนกรรมนะครับซึ่งมันจะบอกทิศทางได้นะคือถ้าเกิดเรามาที่ไอเทมพวกนี้เนี่ยเรากดสแกนกรรมเนี่ยมันจะบอกทิศทางว่าวิญ,ญญาณอยู่ไหนพอดีว่าตรงนี้ผมได้วิญญ,ญาณแล้วไงมันเลยไม่บอกแต่ถ้าใครหาไม่เจอก็ใช้วิธีนี้ได้พอเราได้ครบสามวันแล้วเราก็ ลมขึ้นไปครับไปไหนละเอออ๋อ,อนี่ไงนี่นะครับค่อยๆล่อนลงมาเอาจุดวาบโอเค พอมาถึงจุดวาร์ปเนี่ยเราก็จะมาที่เกาะนี้นะครับที่เห็นประตูนั้นก็คือประตูลงอบิดนะครับผมเรียกว่าอบิดละกันซึ่งเงื่อนไขในการได้เซียงหลิงก็คือเราต้องเล่นตัวอบิดเนี่ยให้ผ่านชั้นที่3อบิดเนี่ยผมอธิบายคร่าวๆนะมันจะเป็นดันเจียนที่แบบรีเซ็ตทุกๆพึ่งเดือนนะครับซึ่งมันก็จะมีแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีเงื่อนไข ต่างกันแล้วก็แต่ละรอบมันก็จะมีเงื่อนไขว่าแบบั๊บพลังโจมตีอะไรต่างๆต่างกันแต่เอาเป็นว่าเราเล่นนะครับให้ผ่านชั้นที่3ตรงนี้พอเราผ่านแล้วเนี่ยเราก็จะได้ซียวหลิงมาฟรีๆนะครับก็เป็นตัวฟรีตัวสุดท้ายที่เกมแจกในปัจจุบันในอนาคตอาจจะมีเพิ่มอีกผมได้ข่าวมาคร่าวๆนะแต่ว่ายังไม่คอนเฟิร์มแล้วก็เพิ่มเติมนะครับหลังจากเราเลเวล20เนี่ยเราสามารถ สู้กับบอสหมาป่าได้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องเกิน20หรือเปล่านะแต่ว่าพอเราทำเควสหมาป่านะครับแล้วเราจะสู้กับบอสหมาป่าได้ซึ่งมันจะเป็นบอสรลยสัปดาห์ต้องใช้พลังงาน60จะรีเซ็ตทุกวันจันทร์นะครับซึ่งเลเวลของบอสเนี่ยมันจะขึ้นตามเลเวลของเราเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก่อนจะสู้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เก็บเลเวลให้ถึง25ก่อนบอสมันจะได้เลเวลอัพเพิ่มนะครับแล้วเวลาเราสู้เนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลดีขึ้น นี่คือถ้าใครสามารถอัพถึง25ได้ทันก่อนวันจันทร์นะครับแต่ถ้าไม่ทันจริงๆก็คือสู้ก่อนเพราะว่าวันจันทร์มันก็รีเซ็ตแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นสู้กับบอสมังกรน,นะครับอันนี้ก็จะเป็นลายสัปดาห์เหมือนกันซึ่งมาจบปลดล็อกตอนที่เลเวล25เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นหลังเลเวล20เนี่ยมี2อย่างก็คือสู้กับบอสมาป่าแล้วก็บอสมังกรพวกนี้นะซึ่งควรจะเลเวล25 แล้วก็มีลงอบิดนั่นเองนะครับซึ่งอบิดเนี่ยมันจะรีเซ็ตทุกกลางเดือนกับต้นเดือนก็จัดลำดับความสําคัญให้ดีละกันอย่างตอนนี้ผมต้นเดือนเนี่ยผมไม่รีบลงอบิดก่อนเดี๋ยวผมรีบเก็บเลเวลสู้กับบอสเดี๋ยวพอใกล้ๆมันจะรีเซ็ตผมค่อยลงนะครับเพราะว่าอบิดมันค่อนข้างยากโอเคก็ครบแล้วตอนนี้ก็เลเวล20แล้วก็ได้ตัวละครฟรีครบทั้ง2ตัวแล้วนะครับก็ ทุกคนก็พ้นจากการเป็นมือใหม่แล้วก็ได้เป็นนักผจญภัยอย่างเต็มตัวแล้วนะครับเย่หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะแล้วก็ไกด์เพื่อนๆได้นะครับหลังจากเลเวลยี่ไปเนี่ยในเรื่องของการฟาร์มก็คล้ายๆของเดิมที่พูดมานะทำเคเวสหลักเคเวสลองเคเวสเสริมรลายวันสำรวจเปิดขีบสู้บอสอะไรต่างๆนะครับวนไปวนมาเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับไกด์นี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะไว้เดี๋ยวยังไงผมเจออะไรที่มีประโยชน์อีกก็จะเอามาแชร์นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ